ลูกเขยมังกรบทที่ แปดร้อยห้าสิบสี่ พื้นที่ส่วนบุคคล ถึงแม้ความทรงจำของอีกฝ่ายจะเลือนราง แต่เฉินเฟิงก็ยังคงเดินทางมาแถวนี้ตามคำบอกเล่าของเธอ ที่นี่มีคฤหาสน์ขนาดใหญ่หลังหนึ่งตั้งตระหง่านอยู่ ซึ่งว่ากันว่าที่นี่เป็นพื้นที่ส่วนบุคคล เขายืนมองอยู่ริมริ้วและในทุกระยะห่างจะมีกล้องวงจรปิดคอยสอดส่อง และในตอนที่ยืนอยู่ริมรั้วเฉินเฟิงก็ได้เห็นเฮลิคอปเตอร์ลำหนึ่งจอดอยู่ตรงลานจอด ซึ่งเหมือนว่าทุกอย่างกำลังนิ่งสงบอย่างมาก ในขณะที่ข้างๆนั้นยังมีรถหรูอีกหลายคันจอดอยู่เช่นกัน บริเวณนี้เหมือนจะไม่มีคนอยู่เฉินเฟิงจึงใช้เวลานานกว่าจะหาประตูทางเข้าของคฤหาสน์แห่งนี้ได้ และแน่นอนว่าเขาไม่สามารถเดินเข้าไปด้านในได้อย่างสุ่มสี่สุ่มห้า เพราะทันทีที่เดินไปถึงประตูก็มี รอปอภอคนหนึ่งเข้ามาขวางทางเขาเอาไว้ซะแล้ว ตอนนี้เฉินเฟิงร้อนรนเรื่องความปลอดภัยของหลี่จือเยว่ ต่อให้จะถูกอีกฝ่ายขวางทางเอาไว้ เขาก็ไม่ได้สนใจอะไรทั้งสิ้น หยุดที่นี่เป็นพื้นที่ส่วนบุคคล เฉินเฟิงไม่ได้สนใจเขาก่อนจะเดินตรงไปยังเสาประตูอีกด้านหนึ่ง ก่อนจะมีคนเข้ามาขวางเขาเอาไว้อีกครั้ง รอปอภอดึงแขนของเขาแล้วพูดว่า คุณเป็นใครถึงได้กล้ามาสร้างความวุ่นวายที่นี่ เฉินเฟิงขยับหลังสะบัดเขาออกชายคนนั้นก็ถูกกระเด็นออกไปอีกทางทันที ตอนนี้เขาโมโหขึ้นมาพลางตะโกนร้องเรียกคนอื่น เพียงครู่เดียวก็มีรอปอภออีก สามสี่ คนเดินออกมาจากห้องรักษาความปลอดภัย โดยในมือถือกระบองเอาไว้อีกด้วย เกิดเรื่องอะไรขึ้น หนึ่งในนั้นถามขึ้นมา ฉันจะไปรู้ได้ยังไงเล่าหมอนั่นเข้ามาก็สร้างเรื่องเลย จากนั้นคนอื่นๆก็พากันหันมามองทางเฉินเฟิง แต่ว่าตอนนี้เฉินเฟิงได้ก้าวเข้าไปด้านในเรียบร้อยแล้ว นี่คุณหยุดเดี๋ยวนี้ คนเหล่านั้นตามเข้าไปหวังจะหยุดเฉินเฟิงเอาไว้ พวกเขาเปิดประตูก่อนที่แต่ละคนจะไล่ตามเข้าไป ในใจของเฉินเฟิงเอาแต่เป็นห่วงความปลอดภัยของหลี่จือเยว่ ดังนั้นเมื่อเห็นบ้านที่ตั้งอยู่ไม่ไกลเขาจึงรีบวิ่งตรงไปทางนั้นทันที ส่วนรอปอภอที่วิ่งตามเขามาไม่ว่าจะไล่ตามยังไงก็วิ่งไม่ทันเขาสักที และในที่สุดเมื่อมาถึงประตูใหญ่ของบ้านแห่งนั้น เฉินเฟิงก็ชะงักฝีเท้าพลางมองดูบ้านหลังนี้ ซึ่งเป็นราวกับพระราชวังอันงดงามแห่งหนึ่งเลย เพราะเพียงแค่การตกแต่งภายนอกก็มีความแตกต่างจากบ้านของคนธรรมดาทั่วไปแล้ว และในที่สุดคนเหล่านั้นที่อยู่ด้านหลังก็ตามมาถึงสักที ในขณะที่เฉินเฟิงกำลังจะเข้าไปด้านใน ประตูไม้อันโอฬารนั้นก็ถูกเปิดออกมาก่อน ชายสวมชุดสีเทาคนหนึ่งเดินออกมาจากด้านใน สีหน้าของเขานิ่งเรียบสะอาดสะอ้าน ซึ่งสามารถมองออกได้เลยว่าเขาเป็นคนที่เคยได้รับการฝึกฝนวิชาต่อสู้อย่างแน่นอน เมื่อเห็นอย่างนั้นเฉินเฟิงเองก็หยุดฝีเท้าลง พร้อมกับมองไปยังอีกฝ่ายซึ่งเขาคนนั้นก็กำลังจ้องมองมายังเฉินเฟิงพอดี คุณจะวิ่งอะไรนักหนา ช่างวิ่งจริงๆ รปภ.ไม่กี่คนที่อยู่ด้านหลังนั้นเมื่อพวกเขาวิ่งมาถึง เฉินเฟิงก็กลับคร้านที่จะไปสนใจพวกเขา พลางเดินก้าวไปยังบันไดที่อยู่ข้างหน้า ก่อนที่เขาจะปล่อยหมัดออกไปอย่างไม่มีการแจ้งเตือนล่วงหน้าใดๆทั้งสิ้น และดูเหมือนนะว่าอีกฝ่ายจะคาดการไว้อยู่แล้วว่าเฉินเฟิงจะต้องลงมือแน่นอน ดังนั้นเขาจึงตั้งรับเอาไว้ได้ทัน ซึ่งในช่วงพริบตาเดียวพวกเขาทั้งสองคนก็ต่อสู้กันจนเกิดสิบกระบวนท่าไปแล้ว และสามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจนเลยว่าอีกฝ่ายก็เป็นยอดฝีมือคนหนึ่งเหมือนกัน อย่างน้อยหากจัดอันดับในระดับชั้นของหัวจิ้งแล้วเขาคงนับว่าเป็นหัวจิ้งชั้นสูงสุดได้เลย แต่หลังจากที่ต่อสู้กันได้อีก สองสาม กระบวนท่า เฉินเฟิงถึงได้รู้สึกว่ากระบวนท่าของอีกฝ่ายนั้นร้ายกาจอย่างมาก ไม่เหมือนกับวิชาต่อสู้ทั่วๆไป แม้แต่การเคลื่อนไหวก็ยังเป็นอันตรายถึงชีวิตได้โดยไม่ต้องสงสัยเลย และในทุกกระบวนท่าที่ถูกปล่อยออกมาล้วนใช้เทคนิคการต่อสู้แบบกะใช้ชีวิตแลกด้วยชีวิต ซึ่งหากจะยับยั้งกระบวนท่าเหล่านี้คงจะยากไม่น้อย อย่างไรก็ตามหลังจากพักหายใจไม่กี่อึดใจ ทั้งสองก็ถอยหลังแยกกันออกมาและอยู่ๆก็มีหญิงสาวคนหนึ่งที่มายืนอยู่หน้าประตูใหญ่ตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ สั่งห้ามอีกฝ่ายเอาไว้ เฉินเฟิงเองก็หันไปมองอีกฝ่ายเธอเป็นหญิงสาวที่มีเสน่ห์เย้ายวน สวมใส่เสื้อผ้าที่เปิดเผยโดยในมือถือมีดสั้นเล่มหนึ่งเอาไว้ ซึ่งในตอนที่เฉินเฟิงมองเธอนั้น เธอเองก็มองมายังเฉินเฟิงด้วยรอยยิ้มทรงเสน่ห์ เหมือนกับว่าพวกเขาเป็นคนสนิทสนมกันเสียอย่างนั้น แต่ความจริงแล้วเฉินเฟิงไม่รู้จักเธอเลยสักนิด วิชาต่อสู้ของเขาแข็งแกร่งมากไม่ถึงร้อยกระบวนท่าคุณต้องแพ้แน่นอน หญิงสาวพูดประโยคนี้ให้กับชายที่สวมชุดรัดกุม ชุดจิ้นจวง คนนั้นแต่ทว่าอีกฝ่ายกลับไม่เห็นด้วย พลางมองมายังเฉินเฟิงด้วยความเย็นชาเท่านั้น แต่หญิงสาวกลับไม่ได้สนใจอะไรก่อนจะหันไปพูดกับเฉินเฟิง ไม่ทราบว่าทำไมคุณชายท่านนี้ถึงมายังหอจิ่วโหยของพวกเราได้คะ ดูเหมือนนะว่าที่นี่จะไม่ได้เชื้อเชิญคุณชายนะคะ เฉินเฟิงไม่อยากจะไปสนใจว่าที่นี่คือที่ไหน จะเป็นหอจิ่วโหยหรือตึกปาเป่าก็ช่าง เขามาที่นี่ก็เพื่อช่วยคนเท่านั้น ส่งคนออกมาเดี๋ยวนี้หรือจะให้ผมเข้าไปหาเอง เมื่อได้ยินประโยคนั้นชายสวมชุดรัดกุม ชุดจิ้นจวง คนนั้นก็ตอบกลับด้วยความเดือดดาลทันที ถ้าหากว่าคุณอยากจะต่อสู้ผมจะเป็นคู่มือให้ แต่หญิงสาวกลับกล่าวห้ามเอาไว้เสียก่อน หลินเฉิงจื้อแกอยากลิ้มรสกฎสำนักงั้นหรอ และเหมือนว่าพอได้ยินคำว่ากฎสำนักสองคำนี้ หลินเฉิงจื้อถึงยอมถอยหลังออกไปด้วยความขุ่นเคือง จากนั้นหญิงสาวคนนั้นถึงค่อยหันมาพูดด้วยรอยยิ้มกับเฉินเฟิงอีกครั้ง ถ้าหากคุณมาที่นี่เพื่อตามหาคนอย่างนั้นก็ตกลงกันได้ง่ายหน่อย เพียงแต่ว่าการเข้ามาก่อเรื่องแบบนี้ของคุณมันดูไม่ค่อยสมเหตุสมผลเท่าไหร่เลยนะคะ คุณจะเข้าไปนั่งด้านในก่อนหรือเปล่าคะ ฉันจะช่วยไปถามให้กับคุณ ที่จริงเฉินเฟิงเองก็ไม่รู้ว่าใช่ที่นี่หรือเปล่า แต่ในเมื่อมาถึงที่นี่แล้วอย่างน้อยๆเขาจะต้องถามให้ได้เรื่องบางอย่างก่อนที่จะออกไปจากที่นี่ จากนั้นเขาจึงเดินตามอีกฝ่ายเข้าไปด้านในของอาคารหรูหรางดงามแห่งนี้ ภายในนั้นเป็นห้องรับแขกขนาดใหญ่ บนพื้นปูด้วยพรมตกแต่งด้วยเฟอร์นิเจอร์จากไม้เรดวูดทั้งหมด พร้อมทั้งภาชนะประดับคริสตัลราคามหาศาล ซึ่งต้องเป็นคนที่ร่ำรวยมากจริงๆถึงจะมีของพวกนี้ไว้ในครอบครองได้ แต่สำหรับเฉินเฟิงแล้วของเหล่านี้ล้วนเป็นเพียงแค่ของตายเท่านั้น เพราะอะไรก็ตามที่สามารถซื้อมาได้ด้วยเงินก็ล้วนเป็นของตายทั้งนั้น หญิงสาวพาเขาเดินมาถึงตรงหน้าเก้าอี้ไม้เรดวูด เฉินเฟิงนั่งลงอย่างใจใหญ่ก่อนที่เขาจะหันไปถามหญิงสาว งานรอบกองไฟที่นอกเมืองนั้นเป็นฝีมือพวกคุณหรือเปล่า และเหมือนเป็นเพราะว่าได้ยินเรื่องของงานรอบไฟ หญิงสาวถึงเข้าใจได้ทันที ที่แท้คุณก็มาที่นี่เพราะเรื่องนี้นี่เอง แต่ฉันไม่คิดว่าจะมีผู้หญิงที่คุณกำลังตามหาหรอกนะคะ เมื่อเฉินเฟิงได้ยินอีกฝ่ายพูดว่าผู้หญิง เขาก็คาดเดาได้ทันทีเลยว่าตอนนี้หลี่จือเยว่อยู่ในกำมือของพวกเขาจริงๆ ก่อนจะซักถามอีกครั้ง ผมไม่สนหรอกนะว่าพวกคุณกำลังทำอะไรกันอยู่ แต่รีบส่งคนของผมมาเดี๋ยวนี้ แต่หญิงสาวกลับตอบกลับด้วยรอยยิ้ม นั่นแน่นอนอยู่แล้วค่ะพวกเราไม่กล้าไปมีปัญหากับหัวจิ้งชั้นสูงสุดหรอกนะคะ เพราะหากเกิดปัญหาขึ้นก็จะยิ่งยุ่งยากมากขึ้นเท่านั้น ถึงเฉินเฟิงจะไม่รู้ว่าสิ่งที่เธอพูดจะเป็นความจริงหรือเท็จ แต่ว่าตอนนี้เขาทำได้เพียงต้องเชื่อเท่านั้น ก่อนจะกล่าวต่อ เธอถูกพวกคุณเอาตัวไปเมื่อคืนนี้ หญิงสาวยังคงตอบกลับด้วยรอยยิ้มจางๆดังเดิม ถ้าอย่างนั้นคุณรอสักครู่นะคะ ฉันจะเข้าไปดูให้คุณก่อน ถ้าหากว่ามาถึงที่นี่แล้วฉันจะพาตัวเธอออกมาให้คุณทันที แต่หากลองคำนวณเวลาดูแล้วบางทีอาจจะยังมาไม่ถึง ซึ่งนั่นแสดงว่าคุณจะต้องรอจนถึงช่วงเย็นถึงจะได้เจอนะคะ แน่นอนว่าเฉินเฟิงไม่ยินยอมที่จะถูกพวกเขาถ่วงเวลา จึงรีบถามกลับทันที ถ้าหากเธอยังมาไม่ถึงที่นี่แล้วตอนนี้อยู่ที่ไหน หญิงสาวตอบกลับอย่างไม่แน่ใจ เรื่องนี้ฉันเองก็ไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่ ยังไงซะก็เป็นเรื่องที่อีกไม่นานก็จะต้องเกิดขึ้น แต่คุณวางใจได้คนพวกนั้นไม่มีทางแตะต้องของของพวกเราอยู่แล้ว เมื่อได้ยินอีกฝ่ายพูดเหมือนที่ดีลี่จือเยลเป็นสินค้าชิ้นหนึ่งอย่างนั้น ในใจของเฉินเฟิงก็โกรธเคืองขึ้นมา แต่เขาก็พยายามทำให้ตัวเองอดทนเอาไว้จนได้ ก่อนที่เขาจะพูดต่อ หวังว่าคุณจะไม่โกหกผม หญิงสาวยิ้มให้กับเฉินเฟิงก่อนจะเดินออกจากห้องไป ตอนนี้ก็เหลือหลินเฉิงจื้อที่ยืนอยู่อีกมุมหนึ่งเท่านั้น และเพียงไม่นานก็มีสาวใช้นำน้ำและชาเข้ามาเสิร์ฟ เมื่อมองดูไอร้อนที่อบอวลออกมา พร้อมกับถ้วยชาที่มีใบชาอยู่ด้านใน เขาก็ไม่แม้แต่ที่จะแตะต้องมันเลย เขาระมัดระวังตัวอย่างมากเพราะสำหรับความเจ้าเล่ห์เพทุบายของคนกลุ่มนี้แล้ว เขาไม่กล้าที่จะประมาทเลยแม้แต่น้อย แต่เมื่อนั่งอยู่ตรงนั้นได้พักใหญ่ เขาก็ยังไม่เห็นว่าหญิงสาวจะกลับมาสักที เฉินเฟิงจึงคิดอยากจะเดินออกไปดูข้างนอก แต่ว่ากลับถูกหลินเฉิงจื้อห้ามเอาไว้ ไม่มีคำอนุญาตของเธอคุณจะออกไปไหนไม่ได้เด็ดขาด เขาพูดด้วยน้ำเสียงแข็งกระด้าง และแน่นอนว่าเฉินเฟิงไม่มีทางยอมอ่อนข้อให้กับอีกฝ่าย แล้วถ้าหากว่าฉันจะออกไปให้ได้ล่ะ และทันทีที่เขาพูดจบสายตาของหลินเฉิงจื้อก็บอกกับเฉินเฟิงว่าเขาเองก็รอไม่ไหวที่จะต่อสู้กับเขาแล้ว ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดถูกใจ ด้วยนะคะ โปรดติดตามตอนต่อไปตอนที่ แปดร้อยห้าสิบห้า เพียงวินาทีเดียวก็ถึงแก่ชีวิต